ณใจกลางกรุงวอชิงตัน ดีซี สหรัฐอเมริกาบรรยากาศที่เคยวุ่นวายและเต็มไปด้วยเสียงการสั่งการภายในห้องยุทธการของทำเนียบขาวและตึกเพนตากอนกลับถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบงันที่หนักอึ้งและน่าอึดอัด มันไม่ใช่ความเงียบสงบยามค่ำคืนตามปกติ แต่มันคือความเงียบที่เกิดจากความตื่นตะลึงขั้นสุดขีดของบรรดานายพลและเจ้าหน้าที่ระดับสูง สิ่งที่หยุดทุกความเคลื่อนไหวของมหาอำนาจโลกในขณะนี้ คือข้อมูลลับสุดยอดที่เพิ่งถูกส่งตรงมาจากดาวเทียมจารกรรมความละเอียดสูงของหน่วยงาน ซี อี เอ ซึ่งกำลังโคจรผ่านน่านฟ้าเหนือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอมอนิเตอร์ขนาดยักษ์ภายในห้องบัญชาการลับ ได้ฉายภาพเหตุการณ์ที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในตำราพิชัยสงครามเล่มใด ในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดที่กำลังพุ่งขึ้นจนปรอทแทบแตกบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่ซึ่งกองกำลังทหารของทั้งสองฝ่ายต่างตรึงกำลังจ้องตากันอย่างไม่กระพริบ พร้อมที่จะลั่นไกได้ทุกวินาที แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ท่ามกลางความมืดมิดและป่าเขาอันสลับซับซ้อน แสงสีฟ้าครามประหลาดลำหนึ่งที่มีความสว่างเจิดจ้า ยิ่งกว่าแสงอาทิตย์ในยามเที่ยงวัน ได้พุ่งแหวกชั้นบรรยากาศลงมาด้วยความเร็วที่ดวงตามนุษย์ไม่อาจมองทัน มันกรีดผ่านท้องฟ้าเหมือนคมมีดที่ตัดผ่านความมืดมิด ลงสู่เป้าหมายเบื้องล่างอย่างแม่นยำ เพียงชั่วพริบตาเดียว สิ่งที่ตามมาหลังจากแสงปริศนานั้นสัมผัสพื้นดิน ไม่ใช่เสียงระเบิดกัมปนาทกึกก้องโลก หรือเปลวเพลิงสีส้มแดงจากการเผาไหม้ของดินระเบิดแบบที่คุ้นเคยในสงครามยุคเก่า แต่มันกลับเป็นความเงียบสงัดที่น่าสะพรึง กลัวยิ่งกว่าเสียงระเบิดใดๆ คลังแสงขนาดมหึมาของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งถูกสร้างและซุกซ่อนไว้อย่างมิดชิดภายใต้เนินเขาหินหนาที่แข็งแกร่ง ภายในบรรจุไปด้วย ขีปนาวุธนำวิถี กระสุนปืนใหญ่ และยุทโธปกรณ์หนักจำนวนมหาศาลที่เตรียมไว้ถล่มฝ่ายตรงข้าม กลับเกิดปฏิกิริยาที่น่าเหลือเชื่อต่อหน้าต่อตา เซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนอินฟราเรดของดาวเทียมสหรัฐ โครงสร้างเหล็กกล้าและคอนกรีต เสริมเหล็กที่แข็งแกร่งที่สุด กลับค่อยๆละลายกลายเป็นของเหลวหนืดร้อนระอุ ราวกับเทียนไขที่ถูกไฟลนจนมอดไหม้ ภาพความร้อนพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลันจนหน้าจอตรวจจับแทบจะรับค่าไม่ได้ เหตุการณ์นี้รุนแรงและเหนือความคาดหมาย จนทำให้ศูนย์บัญชาการเพนตากอนต้องสั่งระงับการแถลงข่าวประจำวันทุกประเภทอย่างกระทันหัน เพื่อปิดข่าวและเร่งหาคำตอบ ความเงียบของสหรัฐในครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากการเพิกเฉยหรือไม่มีข้อมูล แต่เป็นเพราะความช็อกและความตกใจอย่างรุนแรงต่อเทคโนโลยีปริศนา ที่ประเทศไทยได้งัดออกมา สำแดงพลานุภาพมันเป็นสิ่งที่เกินกว่าจินตนาการของนักการทหารตะวันตกจะคาดเดาได้ ข่าววงในจากหน่วยงานความมั่นคงระหว่างประเทศเริ่มมีการกระซิบกระซาบกันด้วยความหวาดหวั่นถึงคำว่าอาวุธพลังงานทางตรง หรือที่เรียกกันในภาษาปากว่าอาวุธแสง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีระดับพระเจ้าที่แม้แต่มหาอำนาจระดับโลกอย่างสหรัฐจีนหรือรัสเซียยังคงทำได้เพียงแค่การทดลองในห้องแลบแต่ประเทศไทยกลับก้าวกระโดดนำมาใช้งานจริงในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดและมีความแม่นยำในระดับมิลลิเมตรชนิดที่จับวาง การโจมตีแบบสายฟ้าแลบในครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ผลลัพธ์ของความเสียหายทางกายภาพที่ประเมินค่าไม่ได้เท่านั้นแต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดที่สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปถึงขั้วอำนาจเก่าของโลกอย่างรุนแรงเป็นการประกาศอย่างเงียบเชียบแต่ชัดเจนว่าดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เคยถูกกำหนดโดยมหาอำนาจตะวันตกและตะวันออกได้เปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิงแล้วอย่างถาวรความพยายามของฝ่ายกัมพูชาในการทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อสะสมกำลังพลและลำเลียงอาวุธหนักเข้าสู่พื้นที่แนวชายแดนตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาด้วยความหวังว่าจะใช้เป็นเครื่องมือต่อรองและกดดันฝ่ายไทยกลับสูญสลายกลายเป็นเพียงภาพฝันค้างภายในระยะเวลาไม่ถึง ห้า วินาที ยุทโธปกรณ์ที่น่าเกรงขามเหล่านั้นกลับกลายสภาพเป็นเพียงกองเศษเหล็กเหลวเปื่อยที่ไร้ค่านักวิเคราะห์ทางทหารระดับโลกจากสถาบันชั้นนำต่างกุมขมับและตั้งคำถามเป็นเสียงเดียวกันว่าประเทศไทยไปเอาเทคโนโลยีระดับนี้มาจากไหนหรือว่านี่คือผลผลิตของโครงการวิจัยดำ ที่ถูกซุกซ่อนไว้อย่างแนบเนียน ภายใต้ร่มเงาของกองทัพไทยมานาน นับทศวรรษโดยที่ไม่มีสายลับคนใดระแคะระคาย สถานการณ์ในขณะนี้บ่งบอกชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องความขัดแย้งกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนแบบเดิมๆอีกต่อไป แต่มันคือการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามเทคโนโลยีอย่างแท้จริง ยุคที่ผู้ครอบครองอาวุธเหนือชั้นเชิงฟิสิกส์ขั้นสูงเท่านั้นที่จะเป็นผู้กำหนดกติกาของเกมไม่ใช่ผู้ที่มีกำลังพลมากกว่าอีกต่อไป ตัดภาพกลับมายังความโกลาหลภายในห้องปฏิบัติการลับของ CIA สำนักงานใหญ่กรุงแลงเลียรัฐเวอร์จิเนียความตึงเครียดพุ่งทะยานถึงขีดสุดจนแทบจะระเบิดเมื่อดาวเทียมจารกรรม เค เอช สิบเอ็ด Keyhole ซึ่งเปรียบเสมือนดวงตาสวรรค์ที่คมชัดที่สุดของกองทัพสหรัฐตรวจพบความผิดปกติของอุณหภูมิที่พุ่งสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่งราวกับนรกแตก เกินกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียสในจุดเดียว และยังคงไต่ระดับความร้อนขึ้นเรื่อยๆจนทะลุ สามพัน องศาเซลเซียส โดยปราศจากสัญญาณนำร่องของการจุดระเบิดดินปืนหรือปฏิกิริยาเคมีใดๆมาก่อนแม้แต่น้อยเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมมือฉมัง ต่างจ้องมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยสายตาที่ว่างเปล่าไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ประจักษ์แก่สายตาข้อมูลแบบเรียลไทม์แสดงให้เห็นพิกัดของคลังเก็บอาวุธยุทธศาสตร์ของกัมพูชาซึ่งตั้งอยู่ลึกลงไปใต้ชั้นหินนาหลายสิบเมตรพื้นที่ที่เคยถูกระบุว่าเป็นโซนสีเขียวซึ่งหมายถึงอุณหภูมิปกติที่ปลอดภัยและแข็งแกร่งดั่งป้อมปราการที่พร้อมทนทานต่อการโจมตีด้วยระเบิดทำลายล้างสูงเกือบทุกชนิดที่มีอยู่ในโลกปัจจุบัน กลับเปลี่ยนสภาพเป็นสีขาวโพลนแสบตาในชั่วพริบตา ซึ่งในทางเทคนิคทางทหาร มันหมายถึงความร้อนมหาศาลระดับวิกฤตที่กำลังหลอมละลายทุกสรรพสิ่งให้มลายสิ้น แต่สิ่งที่สร้างความสะพรึงกลัวที่สุดสำหรับผู้เชี่ยวชาญของสหรัฐอเมริกาไม่ใช่แค่ความร้อนที่เกิดขึ้น แต่คือความไร้ร่องรอย พวกเขาไม่สามารถตรวจพบเส้นทางการบินของขีปนาวุธ ไม่มีการตรวจพบการเคลื่อนไหวของฝูงบินรบ เอฟ สิบหก หรือ Gripen และไม่มีแม้กระทั่งสัญญาณเรดาร์แจ้งเตือนใดๆ ที่บ่งบอกถึงการโจมตีจากภายนอก มันเหมือนกับว่าอนุภาคของอากาศในบริเวณพิกัดสังหารนั้น ถูกกระตุ้นด้วยพลังงานปริศนามหิตบางอย่าง จนเกิดการเผาไหม้ลุกลามในระดับโมเลกุลจากภายในสู่ภายนอกอย่างรุนแรง คลังแสงที่กัมพูชาเคยภาคภูมิใจและใช้เป็นไพ่ตาย ทางการทหารบัดนี้ได้กลายเป็นเพียงหลุมลาวาเดือดพล่านที่หลอมละลายประวัติศาสตร์และความหวังของพวกเขาให้กลายเป็นเถ้าถ่านไปตลอดกาล ข้อมูลลับสุดยอดที่หลุดลอดออกมาจากวงในระบุว่า นายพลระดับสูงของเพนตากอนถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ ต้องสั่งการด่วนที่สุดระดับดิฟคอนให้มีการระดมตรวจสอบระบบตรวจจับสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างละเอียดชนิดพลิกแผ่นดินทุกตารางนิ้วเพื่อไล่ล่าหาร่องรอยของสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่พวกเขาค้นพบก็ทำให้ใบหน้าของเหล่านักวิทยาศาสตร์การทหารต้องซีดเผือดนั่นคือคลื่นความถี่มรณะในระดับที่ไม่เคยมีการบันทึกไว้ในระบบฐานข้อมูลอาวุธของ NATO หรือพันธมิตรชาติใดมาก่อน นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชี้ชัดว่าประเทศไทยไม่ได้เพียงแค่มีอาวุธชนิดใหม่เพื่อการโฆษณาชวนเชื่อ แต่กำลังถือครองเทคโนโลยีระดับพระกาฬที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของกฎฟิสิกส์ปัจจุบันไปแล้วหลายปีแสง นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกเริ่มประเมินสถานการณ์ใหม่และสรุปได้ว่าการที่ไทยนิ่งเงียบและอดทนต่อการยั่วยุตามแนวชายแดนตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่เพราะความอ่อนแอหรือความกลัว แต่เป็นการรอคอยเวลาสังหารที่เหมาะสมอย่างใจเย็นดุจพยัคฆ์ซุ่มเพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าอธิปไตยของขวานทองเล่มนี้ไม่ได้ถูกคุ้มครองด้วยเพียงกำลังพลเดินเท้าหรือรถถังบุโรถังอีกต่อไปแต่ถูกพิทักษ์ด้วยอาวุธพลังงานทางตรงที่มีความแม่นยำสูงและไร้ร่องรอยการทำลายล้าง การโจมตีคลังแสงในครั้งนี้ถือเป็นการตัดเขี้ยวเล็บของฝ่ายตรงข้ามอย่างสมบูรณ์แบบและโหดเหี้ยมที่สุด เพราะอาวุธแสงไม่ได้ทำลายเพียงแค่วัตถุสิ่งของแต่มันได้เผาผลาญความเชื่อมั่นและยุทธศาสตร์การรบของกัมพูชาจนหมดสิ้นไม่เหลือซากจนทำให้กองทัพศัตรูต้องตกอยู่ในสภาวะสุญญากาศทางความคิดและไร้หนทางต่อสู้ทางด้านทำเนียบขาวเองก็ต้องตกอยู่ในที่นั่งลำบากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเพราะในขณะที่พวกเขาพยายามแผ่อิทธิพลครอบงำภูมิภาคนี้ผ่านความร่วมมือทางทหารและการขายอาวุธ การปรากฏตัวของอาวุธลับไทยครั้งนี้กลับทำให้พญาอินทรีผู้ยิ่งใหญ่ดูเหมือนผู้ตามหลังต้อยๆในเกมเทคโนโลยีความมั่นคง อย่างน่าอดสูและเสียหน้าอย่างที่สุดที่สหรัฐเลือกที่จะเงียบกริบในขณะนี้จึงไม่ใช่แค่การรอดูท่าทีแต่มันคือการพยายามทำความเข้าใจด้วยความตื่นตระหนกว่าไทยไปไกลถึงจุดนั้นได้อย่างไร โดยที่หน่วยข่าวกรองที่ทรงพลังที่สุดในโลกอย่าง CIA ไม่เคยระแคะระคายเลยแม้แต่น้อย เปรียบเสมือนการถูกตบหน้าฉาดใหญ่กลางเวทีโลก ที่ทำให้มหาอำนาจต้องหน้าชาจนพูดไม่ออก ความเงียบนี้สะท้อนถึงความเกรงขามที่แฝงไปด้วยความกังวลลึกๆ ว่าดุลอำนาจที่สหรัฐพยายามควบคุมมาตลอดกำลังหลุดลอยไปจากมือ และไทยกำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีความมั่นคงในระดับที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ การเผาผลาญคลังแสงต่อหน้าดาวเทียม CIA คือข้อความสั้นๆ แต่ส่งพลังที่ส่งตรงถึงวอชิงตันและปักกิ่งว่า พื้นที่แห่งนี้มีเจ้าของที่แท้จริง และพวกเขามีอำนาจทำลายล้างมากพอที่จะปกป้องมันด้วยวิธีที่โลกยังไม่พร้อมจะรับมือ และไม่อาจต้านทานได้ ในขณะที่โลกภายนอกยังคงงุนงงและหวาดผวา สิ่งที่เกิดขึ้นภายในกองบัญชาการทหารสูงสุดของกัมพูชา ณ กรุงพนมเปญ กลับเต็มไปด้วยบรรยากาศของความตึงเครียดและความสิ้นหวังที่ปกคลุมไปทั่วทุกตารางนิ้วดั่งเมฆหมอกแห่งความตาย รายงานด่วนที่สุดจากหน่วยข่าวกรองภาคสนามที่ส่งตรงถึงโต๊ะทำงานของผู้นำระดับสูงระบุว่าคลังแสงที่ถูกทำลายนั้น เปรียบเสมือนหัวใจ และเขื่อนกั้นน้ำที่ค้ำจุนศักยภาพในการทำสงครามระยะยาวของประเทศ ยุทโธปกรณ์ทันสมัยที่สั่งซื้อจากมหาอำนาจตะวันออกด้วยเงินภาษีประชาชนมหาศาลหลายพันล้านบาท บัดนี้ได้ละลายกลายเป็นเพียงก้อนเหล็กหลอมเหลว ไร้รูปทรงที่ไม่มีใครสามารถกู้คืนมาได้ มันคือความสูญเสียที่ไม่อาจประเมินค่าได้ทั้งทางยุทธวิธีและทางจิตวิทยา สิ่งที่ทำให้เหล่านายพลระดับสูงของกัมพูชา ต้องตกอยู่ในภาวะช็อกจนแทบหยุดหายใจและแข้งขาอ่อนแรงจนแทบทะลุไม่ใช่แค่ภาพความเสียหายตรงหน้า แต่คือความเงียบของระบบป้องกันที่พวกเขาไว้วางใจที่สุด ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏชัด เมื่อมีการตรวจสอบย้อนหลังพบว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุด ซึ่งพวกเขาเพิ่งติดตั้งไว้รอบพื้นที่ยุทธศาสตร์ และคุยโวว่าเป็นตาข่ายฟ้าที่ไม่มีใครเล็ดรอดได้ กลับกลายเป็นใบ้และตาบอดสนิท ไร้ซึ่งปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆ ไม่มีเสียงไซเรนเตือนภัยกรีดร้องระงมเมือง ไม่มีสัญญาณไฟกระพริบเตือนบนหน้าจอเรดาร์ว่ามีวัตถุแปลกปลอมรุกล้ำน่านฟ้า ทุกอย่างเกิดขึ้นและจบลงภายในเวลาไม่กี่อึดใจ ท่ามกลางความเงียบสงัดที่บาดลึกถึงขั้วหัวใจ มันเหมือนกับว่าความตายได้เดินทางมาถึง โดยที่มัจจุราชไม่ได้เคาะประตู นักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากชาติตะวันตก เริ่มตั้งข้อสันนิษฐานที่ฟังดูเหลือเชื่อ แต่เป็นไปได้มากที่สุดในขณะนี้ว่า อาวุธแสงของไทย อาจจะทำงานด้วยความเร็วแสงที่สูงถึง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งหมายความว่าในวินาทีที่เป้าหมายถูกล็อกเป้า การทำลายล้างจะเกิดขึ้นทันทีในเสี้ยววินาทีนั้น โดยที่ระบบต่อต้านขีปนาวุธใดๆในโลกปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น เอส สี่ร้อย อันเลื่องชื่อหรือ Patriot ที่แสนภาคภูมิใจ ก็ไม่อาจสกัดกั้นหรือตอบสนองได้ทันท่วงที มันคือการโจมตีที่เร็วกว่าปฏิกิริยาของระบบประสาทมนุษย์และระบบคอมพิวเตอร์ ประมวลผลความลี้ลับและพลานุภาพของเทคโนโลยีนี้ไม่ได้สั่นคลอนแค่กองทัพกัมพูชา แต่ยังส่งแรงกระเพื่อมรุนแรงไป กระแทกถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุน และเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในภูมิภาคจนสั่นสะเทือน เพราะหากประเทศไทยครอบครองอาวุธที่สามารถลบกองกำลังรบของฝ่ายตรงข้ามให้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ได้ โดยไม่ทิ้งร่องรอยเช่นนี้ ยุทธศาสตร์การทหารและการเมืองในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะต้องถูกฉีกทิ้งและเขียนขึ้นใหม่ทั้งหมด ท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่ยังคงเงียบกริบ ยิ่งเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับความสงสัยของชาวโลก เพราะตามปกติวิสัยของพญาอินทรี เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่มีความร้อนสูงผิดปกติ หรือการโจมตีจากอวกาศ สหรัฐมักจะเป็นชาติแรกที่กระโดดออกมาประณาม คว่ำบาตรหรือแสดงท่าทีคัดค้านอย่างเกรี้ยวกราด แต่ครั้งนี้กลับตรงกันข้าม ความเงียบของวอชิงตันในครั้งนี้อาจตีความได้ว่าเป็นการยอมรับโดยดุษณีภาพ ว่าพวกเขาเองก็กำลังเผชิญกับสิ่งที่คาดไม่ถึงและรับมือไม่ไหว หรืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณทางอ้อมว่าสหรัฐไม่ต้องการเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงยุ่งเกี่ยวในสมรภูมิที่พวกเขากำลังเสียเปรียบ ด้านเทคโนโลยีเชิงลึก การสำแดงพลานุภาพครั้งนี้ของไทย จึงไม่ได้เป็นเพียงการป้องกันตนเองตามหลักสากล แต่เป็นการประกาศกึกก้องถึงอำนาจอธิปไตยเหนือผืนดินและแผ่นฟ้าอย่างแท้จริง เป็นการขีดเส้นตายที่มองไม่เห็นว่า ใครก็ตามที่คิดจะล่วงล้ำเข้ามา จะต้องเจอกับแสงแห่งการทำลายล้าง ระดับล้างบางที่ไม่มีวันหนีพ้น ท่ามกลางกระแสความตื่นตระหนกที่ลุกลามไปทั่วโลก ข้อมูลลับที่ถูกลักลอบนำออกมาจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธระดับสูงในยุโรป ได้เปิดเผยทฤษฎีที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิม รายงานระบุว่าสิ่งที่ดาวเทียม CIA จับภาพได้นั้น อาจจะไม่ใช่อาวุธเลเซอร์ธรรมดา แต่มันคืออาวุธพลังงานควอนตัมที่ประเทศไทยแอบซุ่มพัฒนาอย่างเงียบเชียบในห้องแลบลับใต้ดิน ภายใต้ฉากหน้าของโครงการวิจัยพลังงานทดแทน ซึ่งไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าจะถูกดัดแปลงมาเป็นอาวุธสังหารที่มีอานุภาพรุนแรงระดับล้างบางขนาดนี้ ความร้อนมหาศาลที่เกิดขึ้นในจุดเดียวอย่างฉับพลัน จนสามารถเปลี่ยนคอนกรีตเสริมเหล็กหนาเตอะให้กลายเป็นของเหลวเดือดปุดได้ภายในพริบตานั้น ในทางฟิสิกส์ต้องใช้พลังงานในระดับกิกะวัตต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มหาศาลเกินกว่าที่โรงไฟฟ้าทั่วไป หรือแบตเตอรี่ใดๆในโลกจะจ่ายพลังงานได้ในเสี้ยววินาที คำถามใหญ่ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์โลกต้องนอนไม่หลับคือไทยไปเอาแหล่งพลังงานขนาดมหึมาเช่นนี้มาจากไหน หรือว่าประเทศไทยได้ค้นพบดอกศักดิ์สิทธิ์แห่งพลังงานสะอาด หรือกุญแจสำคัญในการดึงพลังงานบริสุทธิ์จากชั้นบรรยากาศมาใช้ได้นานแล้ว และนี่อาจเป็นเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ไทยสามารถยืนหยัดอย่างแข็งแกร่ง ท่ามกลางความผันผวนของเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์โลกได้ในขณะนี้ โดยไม่ต้องง้อน้ำมันหรือก๊าซจากใคร ผลกระทบต่อกัมพูชานั้นรุนแรงเกินจะเยียวยา การสูญเสียคลังแสงเชิงยุทธศาสตร์ไปในพริบตาเดียว เปรียบเสมือนการถูกตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการทหารทำให้แผนการรุกรานหรือการกดดันตามแนวชายแดนที่เคยวางไว้อย่างดิบดีต้องพังทลายลงอย่างไม่เป็นท่าล้มครืนเหมือนโดมิโนที่ไม่อาจกอบกู้ และที่ร้ายแรงที่สุดคือโรคร้ายทางจิตวิทยาความหวาดระแวงที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทหารกัมพูชาทุกนายพวกเขาเริ่มรู้สึกว่าท้องฟ้าเบื้องบนไม่ปลอดภัยอีกต่อไป อาวุธแสงนั้นอาจจะหันมาที่พวกเขาเมื่อไหร่ก็ได้ โดยที่พวกเขาไม่มีทางรู้ตัวล่วงหน้าเลยแม้แต่วินาทีเดียวพวกเขาทุกคนต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดผวาสั่นประสาทราวกับมีมัจจุราชที่มองไม่เห็นจ้องเอาชีวิตอยู่ตลอดเวลาจนขวัญและกำลังใจในการรบถูกบดขยี้จนแหลกเหลวตัดภาพกลับไปที่สหรัฐอเมริกาความเงียบงันที่วอชิงตัน ดีซี เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความเคลื่อนไหวที่รีบเร่งและตึงเครียดอยู่เบื้องหลัง ม่านการเมืองมีรายงานลับระบุว่าทำเนียบขาวได้ส่งคณะกรรมาธิการด้านวิทยาศาสตร์และความมั่นคงแห่งชาติเข้าประชุมด่วนร่วมกับผู้นำกองทัพอากาศและหน่วยงานวิจัยขั้นสูง เพื่อวิเคราะห์หาคำตอบว่าประเทศไทยก้าวข้ามขีดจำกัดทางเทคโนโลยีนี้ไปได้อย่างไรโดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าการประชุมดำเนินไปอย่างเคร่งเครียดจนบรรยากาศแทบจะลุกเป็นไฟเมื่อพวกเขาตระหนักว่าบัลลังก์มหาอำนาจกำลังสั่นคลอนจากการก้าวกระโดดที่ไม่มีใครคาดคิดการโจมตีคลังแสงกัมพูชาด้วยอาวุธแสง ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงพลังทางทหารแต่มันคือการฉีกหน้าประวัติศาสตร์ความมั่นคงที่มหาอำนาจเคยผูกขาดมาอย่างยาวนาน แต่สิ่งที่น่าแปลกใจและน่าเกรงขามที่สุดกลับเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครบรรยากาศภายในกระทรวงกลาโหมและกองบัญชาการทหารสูงสุดยังคงดำเนินไปอย่างปกติสุขจนน่าประหลาดใจไม่มีการแถลงการโอ้อวดความสำเร็จไม่มีการจัดงานฉลองชัยชนะหรือการเยาะเย้ถากถางฝ่ายตรงข้ามความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนี้เองที่กลับสร้างความหวาดหวั่นให้กับนานาชาติมากยิ่งขึ้นไปอีกเพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจของผู้ที่ถือไพ่เหนือกว่าและชี้ให้เห็นว่าการทำลายล้างที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของศักยภาพที่แท้จริงที่ไทยครอบครองอยู่ ความเยือกเย็นดุจน้ำแข็งของไทยกลับกลายเป็นอาวุธทางจิตวิทยาที่ทรงอานุภาพยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์แผ่รังสีอำมหิตที่ทำให้ศัตรูต้องหนาวเหน็บไปถึงขั้วกระดูกด้วยความหวาดกลัวนักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์มองว่าประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าอธิปไตยทางเทคโนโลยีอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งหมายความว่าเราไม่ต้องพึ่งพาการจัดซื้ออาวุธมือสองหรือเทคโนโลยีตกรุ่นจากมหาอำนาจเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่เราสามารถสร้างเกราะป้องกันประเทศด้วยนวัตกรรมที่คู่แข่งไม่สามารถเข้าใจหรือแม้แต่จะคิดหาทางรับมือได้ในแวดวงวิชาการระดับสูงแหล่งข่าวจากกลุ่มนักฟิสิกส์นิวเคลียร์ชั้นนำของโลกเริ่มมีการถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนถึงทฤษฎีที่เป็นไปได้มากที่สุด พวกเขาพูดถึงการผสมผสานที่ลงตัวอย่างน่าเหลือเชื่อระหว่างแสงเลเซอร์ความเข้มข้นสูง เข้ากับเทคโนโลยีสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งหากสมมติฐานนี้เป็นจริง นั่นหมายความว่าประเทศไทยได้ค้นพบวิธีควบคุมพลังงานเหล่านี้ให้มีความเสถียรและแม่นยำในระดับจุลภาค แบบที่ไม่เคยมีชาติใดทำได้มาก่อน มันคือนวัตกรรมมรณะที่ท้าทายกฎเกณฑ์ธรรมชาติ และเป็นการรวมพลังทำลายล้างที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยพบเห็น สิ่งที่เห็นจากการทำลายคลังแสงเขมเนี่ยคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าไม่มีพื้นที่ตารางนิ้วใดในภูมิภาคนี้ที่จะรอดพ้นจากการจับจ้องของสายตาเพชฌฆาตจากฝั่งไทยไปได้เลย ความเสียหายที่เกิดขึ้นในกัมพูชาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ตัวเลขของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สูญเสียไป แต่มันได้ทำลายล้างลึกลงไปถึงจิตวิญญาณและระบบขวัญกำลังใจของกองทัพจนพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ภาพลักษณ์ของทหารตามแนวชายแดนที่เคยเหิมเกริม มักจะอัดคลิปวิดีโออวดอาวุธโชว์ power ลงบนโลกโซเชียลมีเดียเพื่อข่มขู่ฝ่ายไทย หรือทำท่าทางยั่วยุต่างๆ บัดนี้กลับเงียบหายไปราวกับถูกกลืนกินด้วยความหวาดกลัว บัญชีโซเชียลมีเดียเหล่านั้นหยุดการเคลื่อนไหว ทหารหนุ่มฉกรรจ์ต่างตระหนักดีแล้วว่าอาวุธเหล็กกล้าที่พวกเขาเคยลูบคลำด้วยความภาคภูมิใจ ไม่ว่าจะเป็นรถถังรุ่นใหม่ล่าสุด หรือขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานราคาแพงระยับ ล้วนกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่พร้อมจะหลอมละลายครอบพวกเขาทั้งเป็นได้ทุกวินาที หากประเทศไทยตัดสินใจกดปุ่มสั่งการจากศูนย์บัญชาการที่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร แรงสั่นสะเทือนจากการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจ ครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ชายแดนไทยกัมพูชา แต่ยังส่งผลกระทบชิ่งไปถึงจีนมหาอำนาจพญามังกร ซึ่งเป็นพันธมิตรที่แนบแน่นที่สุดของกัมพูชา ทางการปักกิ่งเองก็ถึงกับต้องเบรกตัวโก่งจนหัวทิ่ม และเริ่มมีการประเมินสถานการณ์ใหม่อย่างเร่งด่วนชนิดไฟลน ก้น พวกเขาพยายามส่งตัวแทนระดับสูงเข้าหาทางการไทยเพื่อขอเปิดโต๊ะเจรจาในประเด็นความมั่นคงทางเทคโนโลยี แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้ไทยจะเลือกเดินเกมอย่างอิสระและทรงพลังมากขึ้น โดยไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามแรงกดดันเหมือนในอดีต นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์มองว่า การที่ดาวเทียม CIA สามารถจับภาพเหตุการณ์ทำลายล้างได้ชัดเจนขนาดนั้น อาจจะไม่ใช่ความผิดพลาดหรือความประมาทของฝ่ายไทย แต่เป็นการจงใจเปิดเผยเพื่อให้มหาอำนาจทั้งโลกได้เห็นเป็นขวัญตาว่า อย่าได้บังอาจคิดเข้ามาแทรกแซงหรือสร้างความวุ่นวายในพื้นที่อธิปไตยของไทยเป็นอันขาด มิฉะนั้นจะต้องเจอดี พลานุภาพของอาวุธแสงจึงเปรียบเสมือนกำแพงล่องหนที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ทรงประสิทธิภาพยิ่งกว่ากำแพงเหล็กกล้าหรือโล่ป้องกันใดๆในโลก และในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงงมโขงพยายามหาคำตอบในห้องแลบลับของพวกเขา ประเทศไทยก็ได้ขยับหมากตัวถัดไปในกระดานภูมิรัฐศาสตร์โลกไปเรียบร้อยแล้ว เป็นการก้าวนำหน้าไปอีกขั้น โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าก้าวต่อไปของมหาอำนาจใหม่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายนี้จะเป็นอย่างไร และจะงัดไม้ตายก้นหีบอะไรออกมาให้โลกได้ตะลึงจนตาค้างอีก ผลกระทบจากการทำลายล้างด้วยอาวุธแสงปริศนาในครั้งนี้ ไม่ได้หยุดอยู่แค่เพียงความเสียหายทางทหารในวงจำกัด แต่มันได้ลุกลามบานปลายกลายเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจลูกใหญ่ ที่พัดกระหน่ำและสั่นสะเทือนดุลอำนาจไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนอย่างรุนแรงและบ้าคลั่ง นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงและเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ ต่างรีบปรับโฟกัสและมองเห็นภาพใหม่ที่ชัดเจนขึ้นว่า การที่ประเทศไทยก้าวขึ้นมาครอบครองเทคโนโลยีระดับสูงหรือไฮเทคเช่นนี้ จะส่งผลให้บทบาทของไทยในเวทีโลกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เป็นเพียงผู้เล่นระดับกลางก้าวสู่การเป็นผู้กำหนดทิศทางตัวจริง ในช่วงเวลาหลายสิบวันที่ผ่านมา ตลาดหุ้นและค่าเงินในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการแกว่งตัวอย่างรุนแรงด้วยความตื่นตระหนก แต่สิ่งที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกต้องประหลาดใจ คือความเชื่อมั่นต่อประเทศไทย กลับพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดสวนทางกับประเทศเพื่อนบ้าน กราฟการลงทุนชี้ชัดว่านักลงทุนต่างชาติรายใหญ่นะครับ เริ่มมองประเทศไทยด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่แค่ฐานการผลิตอุตสาหกรรมชิ้นส่วนราคาถูกแบบเดิมอีกต่อไป แต่เป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมขั้นสูงสุด และเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งสามารถปกป้องทรัพย์สินและการลงทุนได้ด้วยตนเองอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด โดยไม่ต้องพึ่งพาร่มเงาทางการทหารจากมหาอำนาจตะวันตกเหมือนในอดีตอีกต่อไป ในขณะเดียวกันความเงียบที่ผิดปกติของสหรัฐอเมริกาในกรณีนี้ สามารถตีความได้อีกทางหนึ่งว่า พวกเขากำลังตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างหนักหนาสาหัส หากวอชิงตันตัดสินใจออกมาโจมตีหรือประณามไทยในเรื่องการใช้อาวุธรุนแรงเกินกว่าเหตุ พวกเขาก็เท่ากับต้องยอมรับความจริงอันน่าอับอายต่อหน้าชาวโลกว่าเทคโนโลยีของไทยนั้นก้าวล้ำนำหน้าสิ่งที่กองทัพสหรัฐมีอยู่ในครอบครองไปแล้ว และหากพวกเขาเลือกที่จะเข้าข้างกัมพูชาเพื่อรักษาสมดุลอำนาจ พวกเขาก็เสี่ยงที่จะสูญเสียพันธมิตรที่สำคัญที่สุดในเชิงยุทธศาสตร์อย่างประเทศไทยไปอย่างถาวร ซึ่งนั่นจะเป็นหายนะสำหรับยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐอย่างแน่นอน ข้อมูลเชิงลึกที่น่าตกตะลึงจากหน่วยงานข่าวกรองสากลระบุเพิ่มเติมว่า ขณะนี้มีการตรวจพบเครือข่ายของโครงการวิจัยลับที่กระจายตัวอยู่ตามสถาบันเทคโนโลยีและมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศไทย ซึ่งทำงานร่วมกับกองทัพอย่างแนบเนียนภายใต้งบประมาณที่ถูกปิดเป็นความลับดำมืดมานานหลายปี โครงการเหล่านี้ฉลาดและแยบยลพอที่จะไม่มุ่งเน้นเพียงแค่การสร้างอาวุธสงครามโดยตรง แต่เป็นการทุ่มเทค้นคว้าวิจัยเรื่องพลังงานบริสุทธิ์ และการควบคุมคลื่นความถี่ขั้นสูง ซึ่งอาวุธแสงที่ใช้เผาผลาญคลังแสงกัมพูชานั้นเป็นเพียงผลพลอยได้จากการค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก มันคือปาฏิหาริย์ทางวิทยาศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าพลังงานของโลกไปตลอดกาล และไทยคือกุญแจดอกสำคัญที่ถือครองความลับสุดยอดนั้นไว้แต่เพียงผู้เดียว ในทางกลับกัน สถานการณ์ภายในกัมพูชากำลังดิ่งลงสู่หุบเหวแห่งวิกฤตความมั่นคงอย่างรุนแรง การสูญเสียคลังอาวุธยุทธศาสตร์ที่เป็นดั่งกล่องดวงใจ ทำให้รัฐบาลพนมเปญต้องสูญเสียอำนาจการต่อรองในทุกมิติบนเวทีโลกอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาทเรื่องเขตแดนทางบก หรือการเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติในอ่าวไทย อำนาจที่เคยมีกลับกลายเป็นศูนย์ในพริบตา ความหวาดระแวงภายในกองทัพกัมพูชาพุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุด มีรายงานข่าวกรองระบุถึงการแปรพักตร์และการละทิ้งหน้าที่ของนายทหารระดับสูงจำนวนมาก ที่เริ่มมองเห็นความจริงอันโหดร้ายว่าการฝืนเผชิญหน้ากับไทยด้วยอาวุธสงครามยุคเก่า ก็ไม่ต่างอะไรกับการพากองทัพไปฆ่าตัวตายหมู่ในสนามรบที่ไม่มีวันชนะ บทเรียนราคาแพงที่โลกได้รับรู้จากการที่ดาวเทียม CIA ทำได้เพียงแค่จับภาพเหตุการณ์แต่กลับทำอะไรไม่ได้เลยนั้น เป็นเครื่องเตือนใจที่สอนให้มหาอำนาจต้องหันกลับมามอง มหาอำนาจใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์สรุปว่าไทยกำลังดำเนินยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าการป้องปรามด้วยความเหนือชั้นทางเทคโนโลยี ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่ได้ผลชะงัดยิ่งกว่าการระดมกำลังพลนับแสนนาย เพราะอาวุธแสงเพียงหนึ่งเดียว สามารถทำหน้าที่บดขยี้ศัตรูแทนกองพลทหารราบทั้งกองทัพได้ภายในเสี้ยววินาที ปริศนาเรื่องแหล่งกำเนิดพลังงานมหาศาลที่ใช้ขับเคลื่อนอาวุธชนิดนี้ ยังคงเป็นหัวข้อหลักที่หน่วยงานความมั่นคงทั่วโลกพยายามสืบหาอย่างบ้าคลั่ง บางก็ว่าไทยอาจค้นพบวิธีการดึงพลังงานไฟฟ้าสถิตจากชั้นบรรยากาศมาใช้ หรือบ้างก็ลือกันว่าเป็นความสำเร็จในการพัฒนาระบบแบตเตอรี่ควอนตัมที่มีความจุ เหนือกว่าเทคโนโลยีปัจจุบันหลายร้อยเท่าตัว และทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนประจักษ์แก่สายตาชาวโลกคือ ประเทศไทยได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นมหาอำนาจทางเทคโนโลยีความมั่นคงรายใหม่ ที่โลกไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไป และต้องยอมสยบต่อความยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ความเงียบที่ปกคลุมแนวชายแดนไทย กัมพูชาในขณะนี้ จึงไม่ใช่ความสงบสุขที่แท้จริง แต่เป็นความเงียบของความเกรงขามที่ผู้แพ้มีต่อผู้ชนะที่ทรงพลังกว่าอย่างเทียบไม่ติด และในห้องประชุมลับที่วอชิงตัน แผนที่โลกในส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังถูกระบายสีใหม่ โดยมีประเทศไทยตั้งตระหง่านเป็นศูนย์กลางของอำนาจ ที่แม้แต่มหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกก็ยังไม่กล้าขยับตัวทำอะไรอย่างบุ่มบาม บทสรุปของเหตุการณ์การเหนือพิกัดชายแดนในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่หน้าหนึ่งของข่าวการปะทะทางทหารตามปกติ แต่มันคือการประกาศศักดาครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของชาติไทย ที่โลกต้องจารึกไว้ด้วยความตื่นตะลึง ความเงียบของสหรัฐอเมริกาที่ลากยาวมาจนถึงขณะนี้ คือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเขากำลังเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวด นั่นคือการสูญเสียการผูกขาดเทคโนโลยีทำลายล้างขั้นสูง อาวุธแสงที่ไทยนำออกมาแสดงให้เห็นต่อสายตาดาวเทียม ซี ไอ เอ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการทำลายคลังแสง แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการหลุดพ้นจากการครอบงำของขั้วอำนาจเก่าในอดีต ประเทศไทยอาจเคยถูกมองว่าเป็นเพียงรัฐกันชนหรือผู้ตามในเกมภูมิรัฐศาสตร์ แต่ในวันนี้สถานะเหล่านั้นได้ถูกหลอมละลายไปพร้อมกับคลังแสงของกัมพูชาเรียบร้อยแล้ว การเข้าหาไทยจากทางฝั่งตะวันตกและตะวันออกจะเปลี่ยนไป จากการใช้อำนาจกดดันมาเป็นการร้องขอความร่วมมือและการเจรจาบนพื้นฐานของความเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงสำหรับประเทศเพื่อนบ้านบทเรียนในครั้งนี้มีราคาแพงมหาศาลเกินกว่าที่จะประเมินเป็นมูลค่าเงินตราได้ เพราะสิ่งที่เสียไปคือความเชื่อมั่นในอำนาจทหารแบบเดิม และการตระหนักรู้ว่ากำแพงคอนกรีตนาเตอร์หรือระบบต่อต้านอากาศยานที่ทันสมัยที่สุดก็ไม่สามารถปกป้องพวกเขาจากพลังงานที่มองไม่เห็นที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่างให้เป็นจุณได้อีกต่อไปการที่ไทยเลือกจะนิ่งสงบหลังการสำแดงพลานุภาพคือการแสดงออกถึงวุฒิภาวะของมหาอำนาจที่ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศชัยชนะด้วยคำพูดเพราะผลลัพธ์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเรดาร์และภาพถ่ายความร้อนทั่วโลกนั้นดังสนั่นหวั่นไหวยิ่งกว่าเสียงตะโกนใดๆความลับของอาวุธแสงยังคงถูกเก็บรักษาไว้อย่างเข้มงวดภายใต้รหัสลับสุดยอดของกองทัพ และนั่นคือสิ่งที่จะสร้างความเกรงขามให้กับฝ่ายตรงข้ามไปอีกนานเท่านานตราบใดที่ท้องฟ้าเหนือประเทศไทยยังมีดวงตาที่มองไม่เห็นคอยเฝ้าระวังและตราบใดที่พลังงานบริสุทธิ์ในมือของคนไทยยังพร้อมจะเปลี่ยนเป็นแสงแห่งการทำลายล้างในชั่วพริบตา เมื่อนั้นอธิปไตยของไทยก็จะมั่นคงดั่งหินผาที่ไม่มีใครกล้าสั่นคลอนความจริงที่วอชิงตันไม่ยอมพูดออกมาคือ พวกเขารู้ดีว่าโลกใบเดิมได้จบลงแล้วและยุคสมัยใหม่ที่ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้กุมความลับแห่งจักรวาล ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนี่คือชัยชนะที่ไร้ร่องรอย แต่ทรงประสิทธิภาพที่สุดและจะเป็นสิ่งที่จารึกไว้ในฐานะจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คนไทยทั้งชาติสามารถยืดอกได้อย่างภาคภูมิใจในเวทีโลกอย่างแท้จริง